สวัสดีชาว Roblox ทุกๆท่านกันเลยนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับช่วงนี้ส่วนพี่สบายดีนะครับผม และในคลิปนี้เราอยู่ในเกม Roblox นะครับ ใน map ที่มีชื่อว่า Fruit Battle Royale นะครับ นี่แหละแบบนี้คือ map น่าจะเป็นแบบใหม่นะครับที่ เห็นเขารีวิวมานะครับ พี่ก็ได้ไปศึกษามานิดหน่อยนะครับ ว่ามีอะไรใน map นี้นะครับ มาเราก็มันจะมีฟังก์ชัน spin ด้วยนะครับ คือการสุ่มผลแล้วก็เอาไปนัวนะครับ spin มีอยู่ 4,500 spin นะครับ ทำไมพี่มีเยอะใช่ไหมครับ ตรงคอมเมนต์จะมีโค้ดนะครับ เดี๋ยวพี่จะก๊อปไว้ให้นะครับ เอาสามารถเอาไปใส่ก็ได้นะครับ มันจะได้ 4,500 พอดีนะครับ ผล common นะครับ มีเป็นบาลิบาลิคือผล barrier ของบาโทโลมิโอนะครับผม ผล Chop ของกัปตันบากี้นะครับผม แล้วก็ผล Sand นะครับของโคโคได ผล Smoke ของ พลเรือเอกสโมเกอร์ใช่นะครับ แล้วก็ผลยางยืดนะครับผมของมังกี้ดีลูฟี่นะครับ คนที่เป็นราชาโจรสลัด แล้วก็ผลแรกคือมีผล bomb นะครับ ผลระเบิดไม่รู้ว่าใครใช้นะครับ พี่ไม่ได้ศึกษา ผลไอซ์ก็ของ พลเรือเอกเหมือนกันนะครับพลเรือเอกใช่แล้วนะครับของ ไม่จำไม่ได้นะ แล้วก็ผล dark นะครับ ผลของ หนวดดำนะครับผมแล้วก็ผล epic ผลแสงนะครับนี่มีผลแสงแล้วก็มีผลไฟของเอสนะครับผมแล้วก็มีผล Quake ด้วยผล gravity นะครับคือ rare สุดแล้วนะครับอันนี้ มาเราไปกดเลยดีกว่านะครับ เราต้องการผล rare เนี่ยเราต้องการ2 rate นี้นะครับ ไปเลยนะครับ อันที่2โอ้โห Sand มาอีกแล้วว่ะ ของโคโคไดโคโคไดมาบ่อย ปึ๊บ ผลช็อปนะครับผมกัปตันบากี้ ผลซ้ำนะครับไปเรื่อยๆ เราจะหาผลที่ดีๆมาเล่นให้คนดูดูนะครับอุ้ย ผลแสงนะครับ epic เลยนะครับ อยู่ใน epic เกือบได้แล้วว่ะ ผลแสงว่ะอุ้ยน่าจะได้ผลไฟเนาะ ผลไฟนี่ก็สวยนะครับ ถ้าเราได้เสร็จแล้วนะครับ อย่าลืมเปลี่ยนตรงนี้นะมาเป็นอันที่สองนะครับ ไม่งั้นผลเราจะหายนะสุ่มต่อไป เพราะว่ามันจะ save ผลไว้นะครับ ถ้าเราได้แล้วนะครับ ไปต่อ ปึ๊บ Smoke ว่ะอุ้ยแบบโมเดลสวยมากอะผล Smoke อะ ถ้าเป็นสีม่วงก็น่าจะเป็น ผลฮิโตะฮิโตะอะเนาะ ผลโกมุแหละครับ ผลฮิโตะ ไป ผล dark ว่ะ เฮ้ย เอาเรื่อง โคตรเอาเรื่องเลย
A few moments later.
เอ๋เหมือนได้ผล bomb มา ผลระเบิดเหรอ เราไปรีวิวผลระเบิดกันไป ไม่เอาอ่ะผลระเบิดมันกากอ่ะ ไม่เอา ผล bomb โอกาสได้ก็2%ก็ถือว่าน้อยน้อยมากนะครับ น้อยแบบน้อยมากๆเลยแหละ แต่ไม่มันไม่เก่งเท่าไหร่หรอกผล bomb bomb บึมบึมเนี่ย ต้องผล Quake ด้วยผลสั่นหนวดขาวอะไรเงี้ย gravity อย่างนั้นน่ะ ไปต่อนะครับไปต่อ โตมุอีกแก
A few moments later.
มาเลยทีเดียว เฮ้ยผลไฟมา เมระเมระ ผลไฟว่ะ โอกาส 0.5 ไปรีวิวผลไฟกันเลยมะ ไปเลยนะครับผมฟืบตัดเข้ามาในเกมหน้าจอขาวอยู่ เหมือนเราได้ผลไฟมานะครับเป็นผลที่น่าเล่นนะครับพี่จะขอแนะนำจากปุ่มก่อนนะครับผมคือปุ่มปกติเลยนะครับเดินก็ WESC นะครับ W A S D แล้วก็มี Q นะครับคือ dash นะครับแล้วก็กด Control คือวิ่งเร็วนะครับผมใช่แล้วนะครับก็ซ้าย skill ก็กด1ถึง5นะครับแล้วก็กด E ปึ๊บผลไฟว่ะไปเลยกำปั้นพึ่ง โคตรเท่ เดี๋ยวเราต้องฆ่าแล้วคนละไปกำปั้นพึ่ง เวล up เวล up เราได้ gem ด้วยนะครับเอาไปสุ่มได้นะครับเวล up เว้ย เหมือนโดนไฟว่ะ ปูมลูกากูเลย ปุ๊บ ปุ๊บเฮ้ย กระสุนเพลิงเหรอ ร่วงไปซะไอ้หนุ่ม โคตรแรงเลยฟึบ ปัง นี่ไงโดน24 damage โอ้ my god ความแรงนี่มัน เหมือนล็อกเหมือนเราล็อก ฝีมือมันต่างกันไอ้หนุ่ม ไอ้หนุ่มฝีมือมันต่างกันโอ้ยโดน ปึ๊บเอาอะไรหนุ่ม หนุ่ม โดนไหมไม่โดน ฟุบนี่ไงเราต้องแดดให้เป็นด้วยนะครับเกมนี้ โดนไปซะ เฮ้ยเฮ้ยปิงเหมือนปิง โอ้ย โอ้ยล่วง โอ้ยโอ้ยโอ้ย ไป โบเบ โบบะ มาดิแลกกันไปเรียบร้อยโคตรแรงผลไฟ skill 2เหมือนเราจะได้แล้วนะเมื่อกี้นี่ ไม่มีคนมากับเราเลยไม่ตึงไม่ตึง ไม่ได้แล้วนะนี่ไม่ได้แล้วนะนี่ เฮ้ยเหมือนจะมาเหมือนมาใหม่เหมือนมาใหม่ว่ะอีกสักคนก่อนแล้วกัน พอดีหิวกระแส ปั้งเวล up ว่ะปึ๊บหลบ เวล up นี่ไม่รู้ว่ามันจะรีหรือเปล่านะหรือว่ามันแล้วแต่ผล ปึ๊บหรือว่าแบบ up ทีละผลทีละผลไปก็ไม่รู้อะ มาใครที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมฝากกดไลค์กดติดตามและที่สำคัญกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับ และสำหรับคลิปนี้ก็มีประมาณนี้ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้า บาย